สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกรอบนะคะในรายวิชาภาษาจีน คลิปวิดีโอนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนซูมในตอนเช้านะคะอ่าเมื่อเช้านะคะ ครูก็สอนซูมในบทที่สองนะคะ แต่อยู่ใน part ของแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเฉลยแบบฝึกหัดแล้วก็บทสนทนานะคะ แล้วก็สั่งงานใหม่นะคะอ่ะอันนี้เรามาดูนะคะ ก็ยังอยู่ในบทที่สองตี้เออเคอ我有五支铅笔นะคะ ฉันมีดินสอห้าแท่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูบทสนทนาเราไปเฉลยแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะอ่ะแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ในหน้าห้าสิบสองแบบฝึกหัดเดิมของเรานะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราดูรูปภาพแล้วก็เติมคำลักษณะนามลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นรูปของดินสอห้าแท่งใช่ไหมคะ รูปของดินสอห้าแท่ง ดินสอมีลักษณะนามเป็นแท่งหรือด้ามใช่ไหมคะ เราก็เติมคำว่าจือลงไปนะคะ ก็จะเป็นอู่จือเชียนปีก็คือดินสอห้าแท่งหรือดินสอห้าด้ามนะคะ ส่วนข้อที่สองเป็นยางลบใช่ไหมคะ เป็นรูปของยางลบแล้วก็บอกว่าสามลักษณะนามของยางลบก็คือไขว้นะคะ ไขว้ที่แปลว่าก้อนหรือชิ้นนะคะ เราก็เติมคำว่าไขว้ลงไป ส่วนในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเป็นจื่อเตียน จื่อเตียนแปลว่าพจนานุกรมนะคะ คำว่าเหลียงแปลว่าสองนะคะ พจนานุกรมของลักษณะนามของพจนานุกรมก็คือคำว่าเปิ่นนะคะ แปลว่าเล่มก็คือเลี้ยงเปิ่นจื่อเตียนก็คือพจนานุกรมสองเล่มนะคะ อันนี้ข้อที่สี่คือไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดอ่านว่าฉือจือลักษณะนามของไม้บรรทัดคืออันนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่าซื่อป่าฉือจือก็คือไม้บรรทัดสี่อันนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าเป็นรูปแผนที่นะคะ แผนที่อ่านว่าตี้ถูนะคะ ลักษณะนามของแผนที่คือคำว่าจางนะคะ ที่แปลว่าแผ่นนะคะ ก็จะได้คำว่าอี้จางตี้ถูก็คือแผนที่หนึ่งแผ่นนะคะอ่ะเด็กๆคนไหนที่เฉลยแบบฝึกหัดในหน้าห้าสิบสองนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกทุกข้อให้ทำเครื่องหมายถูกนะคะ และก็เขียนคะแนนไว้ว่าห้าคะแนน ได้กี่คะแนนให้หนูเขียนคะแนนตามนั้นนะคะ คะแนนข้อละหนึ่งคะแนนนะคะอ่ะโอเค หลังจากที่เราเฉลยแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ เราไปดูบทสนทนากันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะดูบทสนทนาค่ะ เรามาดูการใช้ลักษณะนามนะคะ ในภาษาจีนจะไม่เหมือนกับภาษาไทยนะคะ ภาษาจีนลักษณะนามจะต้องใช้ในประโยคที่ถามหาตัวเลขหรือประโยคที่มีจำนวนเป็นตัวเลขประกอบนะคะอ่ะเราไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของการประโยคลักษณะนามนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประธาน แล้วก็คำว่าโยที่แปลว่ามีนะคะ แล้วตามด้วยจำนวน แล้วก็ลักษณะนามค่ะ พอลักษณะนามเสร็จก็ต้องตามด้วยนามที่เกี่ยวข้องกับลักษณะนามนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคค่ะอ่ะ ตัวอย่างประโยคยกตัวอย่างเช่น我有一本书นะคะ我有一本书我คือใครคะ คือประธาน有คือมี อีคือตัวเลขนะคะเปิ่นคือลักษณะนามชูแปลว่าหนังสือ ในประโยคนี้แปลว่าฉันมีหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ โอเค เราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูที่ประโยคแรกค่ะ ประโยคแรกเขาถามว่า你有几支铅笔นะคะ你有几支铅笔แปลว่าอะไรคะ มีใครทราบไหมเอ่ย อ่ะ อันนี้นะคะ คำว่าหนีคือคุณนะคะโยคือมี จีแปลว่ากี่นะคะ คำว่าจีแปลว่ากี่นะคะ ใช้ในการถามจำนวนนะคะ อันนี้เป็นการบอกจำนวนนะคะ อันนี้เป็นการบอกจำนวนนะคะ เป็นการถามหาจำนวนนะคะจื้อเป็นลักษณะนามของเชียนปี่นะคะ เชียนปี่มีความหมายว่าปากกานะคะ ดังนั้นประโยคนี้อ่านว่า你有几支铅笔ซึ่งมีความหมายว่าคุณมีดินสอกี่ด้าม โอเค ขออภัยค่ะ เมื่อกี้ครูแปลเชียนปี่ว่าปากกาเนอะ เชียนปี่แปลว่าดินสอนะคะ คุณมีดินสอกี่ด้าม เมื่อเขาใช้หนีในการถามเราจะต้องใช้วอในการตอบนะคะ แล้วก็ตัดสิ่งที่เป็นคำถามออกไปก็คือคำว่าจีให้เติมตัวเลขเข้าไปแทนนะคะ ให้เติมตัวเลขเลขหรือจำนวนเข้าไปแทนก็จะเป็น我有五支铅笔ฉันมีดินสอห้าด้ามนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ อันนี้เขาถามว่า你有几块橡皮คำว่า几块橡皮มีความหมายว่าอะไรคะ ไข่แปลว่าชิ้นหรือก้อนใช่ไหมคะ เป็นลักษณะนามของยางลบ แสดงว่าคำว่าเสี่ยงผีแปลว่ายางลบนะคะ你有几块橡皮ก็คือคุณมี ยางลบกี่ก้อน หรือคุณมียางลบกี่ชิ้นนะคะ เมื่อเขาใช้หนีในการถาม เราต้องใช้หนีในการตอบ เมื่อเขาถามจี เราต้องตัดจีทิ้งแล้วเติมจำนวนเข้าไปแทนนะคะ ก็จะเป็น我有三块橡皮ก็คือฉันมียางลบสามชิ้น หรือฉันมียางลบสามก้อนนั่นเองนะคะอ่ะไปดูถัดไปค่ะ อันนี้ เขาถามหนังสือนะคะ หนังสือพจนานุกรมอ่ะลักษณะนามของหนังสือก็คือเปิ่นนะคะคำว่าพจนานุกรมก็คือจื้อเตียน你有几本字典นะคะ คุณมีพจนานุกรมกี่เล่มนะคะ เมื่อถามหนีต้องใช้วอนะคะ ให้ตัดจีแล้วเติมจำนวนนะคะ ก็จะได้คำตอบว่า我有两本字典ฉันมีพจนานุกรมสองเล่มนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆลองไปฝึกใช้คำอื่นลองแต่งประโยคดูนะคะอ่ะคำว่าเหลี่ยงนะคะ แปลว่าสองนะคะ แทน เราใช้แทนคำว่าเออนะคะคำว่าเหลี่ยงนี้จะใช้ในประโยคที่มีคำลักษณะนามนะคะ เพราะว่าเออไม่สามารถใช้ในประโยคที่มีลักษณะนามได้นะคะ เราก็เลยต้องใช้คำว่าเหลี่ยงแทนนะคะอ่ะโอเค ถัดไปนะคะ อันนี้เขาถามหาไม้บรรทัดค่ะ อันนี้เขาถามว่า你有几把尺子你有几把尺子นะคะอ่ะคุณมีไม้บรรทัดกี่อันนะคะคำตอบของเขาก็คือ我有四把尺子四คืออะไรคะ四คือสี่นะคะ我有四把尺子ฉันมีไม้บรรทัดอยู่สี่อันนะคะโอเค อันสุดท้ายนะคะ อันนี้ที่มีคำลักษณะนามประโยคของเรานะคะ อันนี้จางนะคะ จางเป็นลักษณะนามที่แปลว่าแผ่นหรือผืนนะคะ จะใช้กับผ้าหรือกระดาษนะคะ หรือสิ่งของใหญ่ๆที่เป็นกระดาษผืนใหญ่ๆ เช่นแผนที่ที่เราจะเรียกว่าผืนนะคะ你有几张地图นะคะ你有几张地图ก็คือคุณมีแผนที่อยู่กี่ผืน หรือคุณมีแผนที่อยู่กี่แผ่นนะคะ แล้วเขาก็ตอบว่า我有一张地图นะคะ อีอ่ะอันนี้ถ้า一二三四五六นะคะ แต่ถ้าเมื่อรวมกันอยู่ในประโยคที่มีลักษณะนามคำนี้จะอ่านว่าอีนะคะ我有一张地图ก็คือฉันมีแผนที่หนึ่งผืน หรือฉันมีแผนที่หนึ่งแผ่นนะคะ อ่ะโอเค ต่อมานะคะ เรามาดูอันนี้เป็นคำศัพท์เสริมให้เราฝึกสนทนานะคะคำที่หนึ่งเขาให้คำศัพท์คำว่าจื้อเตี่ยนนะคะจื้อเตี่ยนมีความหมายว่าพจนานุกรมนะคะอันนี้คือคำศัพท์โดดๆหลังจากคำว่าจื้อเตี่ยนเสร็จแล้วเขาให้คำว่าเหลียงเปิ่นใช่ไหมคะเหลียงเปิ่นจื้อเตี่ยนก็คือพจนานุกรมสองเล่มนะคะพอให้เหลียงเปิ่นจื้อเตี่ยนเสร็จแล้วเขาเติมคำว่าโหย่เข้ามาก็จะเป็นโหย่เหลียงเปิ่นจื้อเตี่ยนก็คือมีพจนานุกรมสองเล่มนะคะประโยคสุดท้ายคือประโยคที่สมบูรณ์แล้วนะคะอ่ะก็จะเป็นวอนะคะอันนี้เติมวอเข้ามาก็จะเป็นวอโหย่เหลียงเปิ่นจื้อเตี่ยนฉันมีพจนานุกรมสองเล่มอันนี้ให้เราฝึกแต่งประโยคนะคะเช่นแต่งจากคำศัพท์เติมลักษณะนามเข้ามาเติม เล็กๆน้อยๆเข้ามาจนเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะอ่ะเรามาดูในข้อที่สองค่ะในข้อที่สองเนี่ยเขาให้เราแต่งประโยคใช่ไหมคะเขาให้เราแต่งประโยคที่มี ลักษณะนามพร้อมกับบอกว่าเป็นลักษณะนามของอะไรใช่ไหมคะอันนี้ A ค่ะเป็นถามตอบนะคะ A เขาบอกว่า你有几支铅笔你有几支铅笔คำว่าจีเป็นคำแปลว่ากี่นะคะแปลว่ากี่เป็นการถามว่าคุณมี ดินสอกี่แท่งนะคะจือเป็นลักษณะนามของดินสอนะคะเชียนปี่แปลว่าดินสอนะคะอันนี้แล้ว B B ก็ตอบว่า我有五支铅笔五คืออะไรคะอู่ก็คือเลขห้าใช่ไหม我有五支铅笔ก็คือฉันมีดินสอห้าแท่งหรือฉันมีดินสอห้าด้ามนั่นเองนะคะต่อมา ไอ้กรอบสีฟ้าๆตรงนี้นะคะกรอบสีฟ้าๆอันนี้คือเขาให้เรามาฝึกแต่งประโยคนะคะสีฟ้าที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้าก็คือเป็นลักษณะนามนะคะไอ้ตัวที่เป็นหนังสือสีเขียวก็คือคำที่มีความสัมพันธ์กันกับลักษณะนามนะคะอันนี้ที่เป็นสีส้มๆก็คือ คำตอบที่เราจะต้องใช้ตอบในข้อ B นั่นเองนะคะสมมุติว่าข้อที่หนึ่ง เราเอาตรงนี้นะคะเอาคำว่าเปิ่นกับจื้อเตี่ยนไปก็จะถามว่า你有几本字典ก็จะแปลว่าคุณมีพจนานุกรมกี่เล่มใช่ไหมคะอ่าแล้ว B เขาบังคับให้ B ตอบว่าฉันมีพจนานุกรมสองเล่มก็จะเป็นบอกว่า我有两本字典ก็คือฉันมีพจนานุกรมสองเล่มนั่นเองนะคะอ่ะคำว่าป่านะคะข้อนี้คือคำว่าป่าแปลว่าอันเป็นลักษณะนามของไม้บรรทัดนะคะอันนี้อ่านว่าชื่อจือแปลว่าไม้บรรทัดนะคะชื่อจืออ่ะอันนี้เขาถามว่า你有几把尺子แปลว่าคุณมีไม้บรรทัดกี่อันนะคะแล้วเขาก็ตอบว่า我有一把尺子ฉันมีไม้บรรทัดหนึ่งอันนะคะ มาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายก็คือไขว้นะคะ ไขว้กับเสี่ยงผีก็คือ อะไร ชิ้น ชิ้นก้อนนะคะ แล้วก็เสี่ยงผีก็คือยางลบนะคะ ก็คือ你有几块橡皮ก็คือคุณมียางลบกี่ก้อน หรือคุณมียางลบกี่อันนะคะคำตอบของเขาก็คือ我有三块橡皮ก็คือฉันมีไม้บรรขออภัยค่ะ ฉันมียางลบสามชิ้น หรือฉันมียางลบสามก้อนนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้นะคะเขาเอามาไว้ให้เด็กๆฝึกบทสนทนานะคะ เป็นการฝึกอ่านฝึกแต่งสนทนาให้คล่องนะคะ ตรงนี้อ่ะต่อมาค่ะ เรามาดูที่หมวดตัวอักษรจีนนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวอักษรจีนตัวหนึ่งเรียกว่าเหยียนจื้อผางนะคะ อันนี้คือตัวเหยียนจื้อผาง ถ้าเขาอยู่คนเดียวแบบนี้ เขาจะไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เขาจะต้องนำไปประกอบกับตัวอักษรจีนตัวอื่นนะคะ เช่น ถ้าเขานำมาประกอบกับคำนี้ ก็จะได้คำว่าชัวที่แปลว่าพูดนะคะอ่ะถ้าเป็นคำนี้ก็จะเป็นคำว่าเฉยที่แปลว่าใคร ส่วนคำนี้ จะเป็นคำว่าเสี่ย ที่แปลว่าขอบคุณนะคะ ส่วนคำนี้จะเป็นคำว่าฉือที่แปลว่าคำศัพท์นะคะอ่ะโอเค เราไปดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดอันนี้ อ่ะเรามาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่ง เอ เนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่ครูตอบลงไปให้นะคะ ปกติมันจะเป็น A แล้วก็ขีดไม่มีคำตอบใดๆใช่ไหมคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เราสังเกตจากภาพแล้วเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ใช่ไหม อันนี้ในภาพนี้มีดินสออยู่สองแท่งใช่ไหม แล้วเขาให้ B ตอบเรามาว่า我有两本ขออภัยค่ะ我有两支铅笔นะคะ อันนี้ก็คือ我有两支铅笔ก็คือฉันมีดินสออยู่สองแท่งใช่ไหมคะอ่ะแล้วให้เราสร้างคำถามขึ้นมาว่าเราต้องถามคำถามไหนล่ะ ถึงจะได้คำตอบว่า我有两支铅笔นะคะอ่ะก็คือเวลาที่เราจะสร้างคำถาม ให้เราตัดคำว่า我ทิ้ง แล้วก็ตัด จำนวนทิ้ง อ่ะคำว่า我เนี่ยให้เติมแทนที่ด้วยคำว่าหนีนะคะคำว่า我เติมแทนที่ด้วยคำว่าหนีและตัวจำนวนให้เติมแทนที่ด้วยคำว่าจีนะคะ อ่ะอันนี้ ส่วนคำว่าโยคำว่าจื้อเชียนปียังอยู่ที่เดิมนะคะไม่ต้องขยับขยายไปไหนแค่เราเปลี่ยนสองตัวนี้เราก็จะได้คำถามที่ว่า你有几支铅笔นะคะก็จะเป็นคำตอบของเราในข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะส่วนในข้อที่สอง เขาให้คำถามมาใช่ไหมคะเขาถามว่า你有几本字典อ่ะ你有几本字典ใช่ไหมคะ เขาถามเราเมื่อเราจะตอบเราต้องตัดอะไรทิ้งคะเราต้องตัดหนีทิ้ง แล้วใช้คำว่า我นะคะเราต้องตัดจีทิ้ง แล้วเติมจำนวนเข้ามาแทนนะคะก็จะได้คำว่า我有三本字典ก็คือฉันมีพจนานุกรมอยู่สามเล่มนะคะโอเคข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะเรามาดูเขาถามคำนี้นะคะคำนี้อ่านว่าทาแปลว่าเขานะคะเป็นบุคคลที่สามเมื่อเขาใช้ทาในการถามเราจะต้องใช้ทาในการตอบนะคะอันนี้เขาถามทาโยจีจางตี้ถูก็คือเขามี เขามีแผนที่อยู่กี่ผืนหรือเขามีแผนที่อยู่กี่แผ่นนะคะอ่ะเมื่อเขาถามทาเราตอบทาเราไม่ต้องเอาทาทิ้งดังนั้นในข้อนี้เราจะตัดทิ้งแค่คำว่าจีแล้วก็เติมตัวเลขที่เราเห็นเข้ามาแทนว่ามีกี่อันใช่ไหมคะอ่ะก็จะเป็นทาโยเหลียงจางตี้ถูนะคะข้อนี้อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสามข้อผ่านไปแบบฝึกหัดนี้อยู่ในหน้าห้าสิบสามนะคะให้เด็กๆเขียนลงให้เรียบร้อยนะอ่ะมาดูหน้าถัดไปค่ะมาดูหน้าถัดไปก็คือหน้าที่ห้าสิบสี่นะคะในหน้าห้าสิบสี่เขาให้เด็กๆหาคำศัพท์ที่มีตัวเหยียนจื้อผางประกอบนะคะว่ามีคำไหนมั่งเขียนตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเรียงนะคะไม่ต้องเรียงว่าอันไหนคืออันที่หนึ่งอันที่สองดังนั้นหนูจะทำอย่างไรก็ได้นะคะอันนี้เราชื่อยกตัวอย่างมาให้แล้วคือคำว่าชัวนะคะแสดงว่าสิ่งที่หนูต้องหาก็คืออีกแค่สี่คำใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่หาดูนะคะว่ามันมีตัวไหนมั่งที่ประกอบด้วยคำว่าเหยียนจื้อผางนะคะนี่ก็คือ ทั้งหมดที่ ครูสอนไปในวันนี้นะคะก็คือให้เราทำแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสามแล้วก็ห้าสิบสี่นะคะ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีความสุขและก็เข้าใจในสิ่งที่เราชื่อสอนนะคะแล้วเรามาพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ